มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับที่ 2 ในผู้หญิงไทย ได้ตั้งแต่ผู้หญิงอายุก่อน 30 ปี จนถึงวัยชราอายุ 80 ปี พบมากในช่วงอายุ 35-50 ปี โรคมะเร็งปากมดลูกก็ยังมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยสูงถึง 7 คนต่อวัน ยังพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ๆ สูงถึง 6,000 คนต่อปีอีกด้วย ในจำนวนของผู้ที่มีเชื้อนี้กว่าครึ่งต้องเสียชีวิต
คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกพ.ศ. 34 แล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีคือพ.ศ. 54 อาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะ ลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็น ถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัด2 เดือน ก่อนที่จะเจอเซตินปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้น คือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว จนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตายให้เผาที่กรุงเทพนะ ไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัด พอมาเจอเซนิตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ดกหนาขึ้น ผิวพรรณดีเซนิติน พลิกชีวิตให้คนใกล้ตายอย่างดิฉัน ให้รอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้